คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นเพียงแนวทางและสถิติในการหาเลข สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ก่อนไปรับชมแนวทางนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดสูตรใหม่ๆ เลขเด็ดก่อนใคร ขอบคุณครับสวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสวัสดีครับทุกคนทุกท่านที่ติดตามช่องสูตรหวย789นะครับคลิปนี้ชุดสรุปนะครับเลข2ตัวบน ก็เป็นสูตรใหม่นะครับ สูตรนี้นะครับเข้าต่อเนื่องมาแล้วด้วยกัน6งวด จากสถิติย้อนหลัง สูตรที่เรานำมาใช้นะครับหน่วยบนบวก10ล่าง รวมกันนะครับได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ไปบวกกับเลขคงที่ บวก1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 บวก3ใช้2หลักบวกกันนะครับตามด้วยเลขคงที่อีก5ตัว ก็จะได้มาเป็น5เลขนะครับ นำ5เลขนั้นนะครับมาวินกันเป็น2ตัวแล้วก็ใช้5เลขนั้นทำเลขกันเบิ้ล มาดูสถิติกันนะครับงวดที่1สูตรที่ให้ไว้นะครับคำนวณมาได้3 4 5 6 9 2ตัวบนนะครับออก9 4นะครับก็มีเลข9มีเลข4เข้ามาทั้ง2หลักนะครับ10ล่างกับ10บนนะไม่ใช่10ล่าง10บนกับหน่วยบน งวดที่2นะครับสูตรคำนวณมาได้0 1 2 3 6 2ตัวบนนะครับออก6 3นะครับ ก็มีทั้งเลข3มีเลข6นะครับเข้ามาทั้ง2หลัก งวดที่3นะครับ คำนวณมา7 8 9 0 3ออก8 7ก็มีทั้งเลข7เลข8เหมือนกันนะครับ งวดที่4คำนวณมาได้1 2 3 4 7ออก2 7นะครับ2ตัวบน ก็เข้ามาทั้ง2หลักนะครับ10บนกับหน่วยบน ต่อไปก็จะเป็นตัวอย่างนะครับ2งวดที่เหลือนะครับเป็นตัว มาดูตัวอย่างกันนะครับหาวันที่2พฤษภาคมนะครับ ถอยหลังไป1งวดนะครับใช้ผลวันที่16เมษายน เป็นตัวตั้ง หน่วยบน บวก10ล่าง7บวก8ก็ได้15นะครับ ใช้เฉพาะหลักหน่วยนะครับเป็นเลข5ไปบวกเลขคงที่5บวกกับ1คงที่ได้6 6บวก1คงที่ได้7 7บวก1คงที่ได้8 8บวก1คงที่ได้9 9บวก3คงที่ได้12นะครับใช้เฉพาะหลักหน่วยก็เป็นเลข2 6 7 8 9 2นำทั้ง5เลขนะครับมาวินกันเป็น2ตัวนะครับ ก็จะได้2 6 2 7 2 8 2 9 6 7 6 8 6 9 7 8 7 9แล้วก็8 9นะครับ การเบิ้ล ใช้5เลขนี้นะครับ2 2 6 6 7 7 8 8 9 9ครบแล้วนะครับ ไปดูผลกันนะครับวันที่2พฤษภาคมและวันที่1ออก2 1 3 3 8 8เลขท้าย2ตัว06เราหา2ตัวบนนะครับงวดนี้มีเบิ้ลมีหาม88ก็เข้ามาเป็นกันเบิ้ลนะครับอยู่ตรงนี้ ถูกต้องนะครับ ตัวอย่างงวดต่อไป หาวันที่16พฤษภาคมนะครับ2568ใช้วันที่2พฤษภาคม2568เป็นตัวตั้ง 8บวก0รวมกันก็ได้8นะครับนำ8บวกกับเลขคงที่8บวก1คงที่ได้9 9บวก1คงที่ได้10นะครับใช้เฉพาะเลข0 0บวก1คงที่ได้1 1บวก1คงที่ได้2 2บวก3คงที่ได้5 9 0 1 2 5ทวนสูตรกันอีกทีนะครับ2หลักบวกกันนะครับ หน่วยบน บวก10ล่าง รวมกันได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ไปบวกเลขคงที่ บวก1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 บวก3นำทั้ง5เลขนะครับมาวินกันเป็น2ตัว ก็จะได้0 1 0 2 0 5 0 9 1 2 1 5 1 9 2 5 2 9แล้วก็59กันเบิ้ลอยู่ข้างล่างนะครับ0 0 1 2 2 5 5 9 9ไปดูผลกันนะครับ16พฤษภาคม รางวัลที่1 2 5 1 3 0 9เลขท้าย2ตัว8 7 2ตัวบนนะครับ09เข้าตรงๆนะครับ แต่ไม่ใช่สูตรตรงๆนะเป็นสูตรโต๊ดนะครับตัวนี้2ตัวบนตรงๆนะครับให้ไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับลองไปดูกันได้นะครับใครชอบเลขตรงๆนะครับตัวนี้เป็นสูตรโต๊ดนะครับก็อย่าลืมกลับกันด้วย มาต่อกันที่วันที่1มิถุนายนนะครับหางวดนี้กัน ใช้ วันที่16พฤษภาคมนะครับเป็นตัวตั้ง เอาที่1นะครับ251309เลขท้าย2ตัว8 7 9บวก8 9บวก8รวมกันได้17นะครับก็ใช้เลข7ไปบวกกับเลขคงที่7บวก1คงที่ได้8 8บวก1คงที่ได้9 9บวกกับ1คงที่ได้10นะครับใช้เฉพาะเลข0 0บวก1คงที่ได้1แล้วก็1นะครับบวกกับ3คงที่ก็ได้10 8 9 0 1 4 5เลขนะครับ ก็นำมาวินกันนะครับ ใช้5เลขนั้นทำเลขกันเบิ้ลด้วยนะครับอยู่ข้างล่าง ก็ได้มาแล้วนะครับของวันที่1มิถุนายน เลข2ตัวนะครับ งวดประจำวันที่1มิถุนายน2568 01 04 08 09 14 18 19 48 49แล้วก็89นะครับ กันเบิ้ลนะครับ 00 11 44 88 99ก็ฝากไว้พิจารณาด้วยนะครับ ชุดสรุปนะครับของ2ตัวบนนะครับ ทุกสูตรนะครับก็เป็นสูตรจากการคำนวณ มีถูกมีผิดนะครับมีเข้ามีหลุด ใครชอบสูตรจากการคำนวณนะครับติดตามช่องเราไว้ได้นะครับ